อยากให้ทุกคนรู้ว่าทำไมต้องเริ่ม อยากให้ทุกคนอ่ะตระหนักถึงชีวิตที่เราอ่ะบอกว่าอยากจะใช้ชีวิตแบบในแบบที่เราอยากใช้ใช่ไหมซึ่งที่ผ่านมาเราพูดแค่ลมปาก
อืม ค่ะ
แต่เราไม่เคยทำมันให้เห็น ซึ่งทุกคนอาจจะบอกว่าไม่นะ ฉันก็ทำอยู่แต่สิ่งที่ทำอยู่อ่ะมันยังไม่ใช่
ค่ะ
mindset ที่ถูกต้อง
อืม
หรืออาจจะรู้วิธีหรือ mindset ที่ถูกต้องแล้ว แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้ตัดสินใจทำใน way ที่ถูกต้องอยู่ดี คนที่ไปงานวันนั้นก็จะเห็นชัดเลยว่า ถ้าเราอ่ะต้องการให้มี passive แบบจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องจริงๆอ่ะจุดเริ่มต้นที่ควรจะเริ่มจริงๆอ่ะเป็นยังไง นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องการให้ทุกคนเห็น
ค่ะ
แล้วก็ให้ทุกคนได้เริ่มสักที
วันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าหัวข้อของเรานะ วันนี้เราจะมารีรันบรรยากาศงาน Wealth Talk Show 2025 ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อวันที่ 9 เดือน 11 นี่เองนะคะ ต้องบอกเลยว่า โอ้โห บรรยากาศนี่คือแบบน่ารักอบอุ่น แล้วก็เนื้อหาเข้มข้นมากๆนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ไม่ได้ไป เดี๋ยววันนี้แวมและอาจารย์เต้ยนะคะ จะมารีรันบรรยากาศ แล้วก็อาจจะมีการเล่านะคะ เนื้อหาหรือความรู้ที่เราได้ตกผลึกมาจากงานในวันนั้นให้อาจารย์เต้ยเล่านิดนึงว่าวันเสาร์เป็นยังไงบ้าง ในมุมมองของอาจารย์แบบภาพที่ออกมานะคะ แล้วก็บรรยากาศที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างคะ
คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาต
อืม้
องบอกเลยว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ประทับใจมากๆ เพราะว่าได้เจอทุกคนใช่ไหมคะทุกคนที่มาที่งานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือหลังจากที่จบงานอ่ะ มีหลายๆคนมาคุยด้วย
อืม
แล้วบอกว่าตัดสินใจได้ถูกต้องมาก
อา
คือตอนแรกลังเลอยู่ว่าจะมาไม่มาดี เพราะว่าตอนแรกนัดกับเพื่อนไว้แล้วเพื่อนไม่มา
ค่ะ อื
แล้ว
ม
ก็คิดอยู่ว่าจะไปหรือไม่ไปดี เพราะว่าเพื่อนไม่มาละ
อา ค่ะ
แล้วเขาก็เลยตัดสินใจว่าเออไม่เป็นไรเพื่อนไม่มาเดี๋ยวมาคนเดียวก็ได้
อืม
พอเขาตัดสินใจมาใช่ไหมแล้วก็มาเจอเนื้อหาในงานที่ได้รับอ่ะเขายังงงอยู่เลยว่านี่มันคือกิจกรรมฟรีจริงๆหรออะไรเงี้ยอย่างที่เต้ยเคยบอกไปว่าจริงๆอ่ะเราบอกว่าฟรีแต่ถ้าเราดูดีๆอ่ะมันไม่ได้ฟรีเลยเพราะสิ่งที่ทุกคนจ่ายก็คือความตั้งใจสิ่งที่ทุกคนจ่ายก็คือเวลา
อืม ใช่ ใช่ค่ะ ต้อง ถูกต้อง
แล้วก็สิ่งที่ทุกคนจ่ายก็คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งสำคัญให้กับชีวิตตัวเองอ่ะเพราะว่า
อืม ใช
key ที่ให้ในวันนั้นนะกุญแจสำคัญที่ให้ในวันนั้นอ่ะคือทุกคนได้ครบทุกมุมเลยการที่ทำให้เราอ่ะ
่
active ไปด้วยแล้วเติบโตพร้อม passive
อืม
ซึ่งหลายๆคนบอกว่ามันงงมากเลยอ่ะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มาฟังเรื่องของการลงทุนแล้วง่ายขนาดนี้
อืม
ทำไมถึงทำให้มันง่ายได้ขนาดนี้
ค่ะ
เต้ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเรื่องของการลงทุนอ่ะ มันไม่เคยยากตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อะฮะ
แต่ว่าเราอ่ะ
ขี้แพง
มันเหมือนกับว่าพอมันไม่ได้ถึงเวลาที่เราสนใจมันจริงๆ
ค่ะ อืมอืม
มันไม่ได้ถึงเวลาที่เราต้องการมันจริงๆอ่ะ
ค่ะ
มันก็ฟังกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ไม่เข้าหัวมันก็ไม่เข้าใจ
อืม อืม
แต่พอมันถึงจุดที่เราอ่ะเฮ้ยฉันต้องการมันนะที่
ค่ะ
active ไปด้วยแล้ว passive เติบโตไปด้วยจนสุดท้าย passive อะโตกว่า active แล้วเราสามารถได้ใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ที่เราต้องการอยากจะใช้ทุกคนต้องการมันจริงๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วการที่ทุกคนอ่ะมาที่งานนี้ ทุกคนเจอกุญแจนั้นแล้ว
โอ้โหอันนี้เห็นด้วยมากๆนะคะแวมก็ได้พูดคุยกับนักเรียนเหมือนกันนักเรียนหลายๆคนก็แบบเออพี่ไม่เคยแบบนึกถึงคือได้ยินอยู่แล้วแหละเรื่อง passive เนาะแต่ไม่เคยเห็นความสำคัญ
อือฮึ อืม อืม
แล้วก็คล้ายๆที่อาจารย์เต้ยเจอก็คือมองว่ามันยาก
ใช่
มองว่ามันไกลตัว
ใช่
มองว่าแบบเออเดี๋ยวค่อยเริ่มเดี๋ยวรอให้
อืม
active สำเร็จก่อนแล้วเราค่อยไปเริ่มทางนั้น
อืม ใช่
แต่พอมาฟังในงานเนี้ยก็คือแบบเห็นภาพตัวเองชัดเจนมากขึ้นเลยว่าฉันสามารถทำควบคู่ไปก็ได้นี่
อืม ใช่ ใช่
เติบโตแบบเป็นทวีคูณได้แบบง่ายๆมากอะค่ะก็โอ้โหหลายๆคนนี่คือเปลี่ยนความคิดไปเลย
อือฮึ ใช่ ใช่ อืม
นะคะ
แล้วมันง่ายจริงๆเพราะว่าทุกคนรู้ว่าจะต้องทำยังไง
ใช่เลย
ให้แบบคือให้ทริคไปว่าทำยังไงให้แบบกระบวนการคิดไปว่าต้องทำยังไง
อ่า ค่ะ
แล้ว อย่างที่บอกหลายๆคนอะที่บางคนอะเป็นนักลงทุนอยู่แล้วด้วยซ้ำ
ใช่
พอมาฟังวันเนี้ยคือหลายคนต้องขออภัยทุกคนก่อนนะมีพี่บางคนที่อยู่ในงานนั้นนะหลายๆคนก็คือเป็นนักลงทุนอยู่
อื
แล้วก็มีแบบบางท่านนะคะไม่รู้ว่าบางทีอาจจะกำลังฟังอยู่ก็ได้บางท่านก็คือมาจากในแบบบลจ.หรือว่าแบบจากใน
ม อืม
กลุ่มของคนที่เป็นนักลงทุนที่อยู่
ค่ะ
ในส่วนที่แบบดูแลเรื่องการลงทุนจริงๆดูแลในเรื่องของแบบลายเส้นการลงทุนก็คือมานั่งอยู่ในงานของเราเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
อืม โอ
ซึ่งแบบรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็อาจจะใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าวันนั้นอ่ะพอจบงานปุ๊บคนก็แบบโอ้โหเข้ามารุมใช่ไหมคือพวกพี่เขาก็อาจจะแบบรออยากจะคุยกับเราแต่หันไปอีกเขาแบบกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
้ ค่ะ อ่า อืม
นะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาดูงานของเราในวันนั้นนะผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนก็มาดูงานเราในวันนั้นนะคะแล้วก็ได้รับ
ค่ะ อันนี้จริงอันนี้จริง
feedback มาดีมากๆแล้วเขาก็บอกว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เห็นเรื่องของการลงทุนในสไตล์ที่แบบว่าเป็นคนกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เริ่มต้นแบบง่ายๆแล้วก็เป็นการถ่ายทอดที่แบบมันเห็นภาพชัดมากๆเลยซึ่งอันเนี้ย
ค่ะ อืม
พูดให้ทุกคนที่ไม่ได้ไปได้ฟังแล้วกันว่ามันจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ผิดหรอกที่เราไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
อาจจะยังไม่ใช่ timing ของเราก็ได้กับอีกอย่างนึงคือเราลืมค่ะว่าวันเสาร์มีงาน <laughs> นะคะแต่ทีเนี้ยก็คือว่าถ้าหากว่าใครแบบอยากจะเรียนรู้นะเรื่องของการลงทุนแบบเนี้ยให้มันแบบ
ค่ะ <laughs> อ่าจริง
อยากจะรู้เหมือนกันแล้วมันง่ายจริงๆหรอมันเริ่มต้นยังไงนะจริงๆเรามี
อืม
e-learning อยู่
อ
นะเรามี e-learning ที่ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ได้นะถ้าหากว่าใครอยากจะเรียนรู้จริงๆนะคะลองสอบถามแอดมินเพื่อเข้าไปเรียนรู้ใน
ืม
e-learning กันนะคะซึ่งครั้งนี้นะคะก็ตั้งใจมากๆที่อยากจะให้เนื้อหาในงานเนี่ยเก็บไว้ให้พวกเราทุกคนได้ฟังด้วยนะคะก็อาจจะใช้เวลาในการ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรตัดต่อพวก EP ต่างๆนะจากเนื้อหาในงานเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาแบบประมาณสักพักนึงนั่นแหละเนาะเพราะเดี๋ยวให้ทีมมีเดียเขาได้ตัดต่อเนื้อหาลงใน
ค่ะ
e-learning ให้
ก็คือเนื้อหาทั้งหมดภายในงานเนี่ยเรามีการอัดเก็บไว้แล้วก็ถ้าพี่ๆต้องการที่จะทบทวน
อืม
ก็สามารถติดต่อแอดมินได้แล้วก็ใครที่แบบอุ๊ยมันไม่สะดวกจริงๆไม่ได้ไปจริงๆก็สามารถมาเรียนออนไลน์ได้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ว้าวอันนี้เจ๋งมากนะคะแล้วเหมือนจะมี after class ให้ด้วย
มี after class ให้ด้วย
ค่ะ
ซึ่ง after class เนี่ยต้องขอสงวนสิทธิ์ไว้เฉพาะคนที่โชว์เท่านั้นเฉพาะคนที่ไปงานเท่านั้นนะคะใครที่ไปงานนะคะแล้วก็ได้ร่วมกันแบบทำแบบสอบถามเนาะเราไปงานแล้วก็
ที่ไปใช่ไหมอืม โอเค ค่ะ
ลงทะเบียนอยู่ในงานเท่านั้นถึงจะได้เรียน
อืม
after class เนาะเพราะว่าอะไรเพราะถ้าหากว่าแบบไม่คือเราบอกไว้แล้วว่าสิทธิ์ของวันที่26พฤศจิกายนเนี้ยมันเป็นคีย์ที่ทำให้เราแบบ
อืม
เจอกุญแจสำคัญของตัวเองมากขึ้นลึกมากขึ้นอ่ะนึกออกไหมพอเรากระเทาะปุ๊บเราเปิดปั๊บเราเข้าไปกระเทาะต่อวันที่26พฤศจิกายนนี้จะให้เฉพาะคนที่ไปงานเท่านั้นค่ะ
โอ้โหนี่เรียกได้ว่าเป็น character ของ
งานฟรีนะ
Bravo จริงๆนะคะอันดับแรกเลยก็คือเราถนัดทำเรื่องไม่ว่าจะยากหรืออะไรก็ตามให้มันง่าย
อืม
นี่และ character ที่2ก็คือให้เต็ม นะคะนี่คืองานฟรีนะทุกคนมี
อืม
e-learning ก่อน pre-class ให้
อืม
pre-class เสร็จปุ๊บแล้วก็มีเรียนสดใช่ไหมออฟไลน์แล้วก็มี
ใช่
after class ให้ด้วยนะคะนี่คืองานฟรีนะคะ
ใช่
Bravo เราจัดเต็มอยู่แล้ว
ใช่ ใช่งานฟรีก็จริงแต่เราอย่างที่บอกเลยว่าเต้ยขอแค่อย่างเดียวที่ทุกคนต้องจ่ายก็คือจ่ายความตั้งใจมาแล้วก็จ่ายเวลาของคุณมา
ให้ทุกคน นี่แหละ นั่นแหละนะคะก็พี่ๆก็แลกเวลามาเหมือนกันหลายๆคนเดินทางมาไกลบินมาจากต่างประเทศ
ใช
ทุกคนก็แลกมาเหมือนกันฉะนั้นเราก็จัดเต็มให้อย่างที่บอกอ่ะมีทั้งพี่ๆที่แบบไปมาหรืออาจจะไม่ได้ไปเนาะเราอยากจะให้
่
อาจารย์เต้ยอ่ะเล่านิดนึงว่าคีย์สำคัญจริงๆเลยของคนที่ไปงานเนี่ยที่อาจารย์เต้ยต้องการจะถ่ายทอดเลยว่าถ้าทุกคนมางานเนี้ยอยากให้ทุกคนได้อะไรกลับไปค่ะ
สิ่งที่อยากให้ทุกคนได้กลับไปก็คือเป็น
ค่ะ
mindset ของการตัดสินใจเริ่
ค่ะ เริ่ม
มค่ะอยากให้ทุกคนรู้ว่าทำไมต้องเริ่ม
อืม
อยากให้ทุกคนอ่ะตระหนักถึงชีวิตที่เราอ่ะ บอกว่า อยากจะใช้ชีวิตแบบในแบบที่เราอยากใช้ใช่ไหมซึ่งที่ผ่านมาเราพูดแค่ลมปากแต่เราไม่เคยทำมันให้เห็นสักทีอ่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งทุกคนอาจจะบอกว่าไม่นะฉันก็ทำอยู่
ค่ะ
แต่สิ่งที่ทำอยู่อ่ะมันยังไม่ใช่ mindset ที่ถูกต้อง
อืม
หรืออาจจะรู้วิธีหรือ mindset ที่ถูกต้องแล้วแต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้ตัดสินใจทำใน way ที่ถูกต้องอยู่ดี
ค่ะ
ดังนั้นน่ะคนที่ไปงานวันนั้นก็จะเห็นชัดเลยว่าถ้าเราอ่ะต้องการให้มี passive นะคือ active ก็เติบโตแล้วก็มีการวาง
ค่ะ
passive ที่โตตามอ่ะ แบบจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องจริงๆอ่ะจุดเริ่มต้นที่ควรจะเริ่มจริงๆอ่ะเป็นยังไงนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องการให้ทุกคนเห็นแล้วก็ให้ทุกคนได้เริ่มสักที
ค่ะ โอ้โหบอกเลยว่าอันนี้คือคีย์จริงๆซึ่งถ้าเกิดใครไปในงานนะจะต้องบอกว่าในงานเนี่ยอาจารย์เต้ยเนี่ยเปิดเผยภาพอดีตภาพลับในอดีต
อืม อืม อืม
ก็ไม่ลับหรอกเนาะแต่ว่ามันไกลเนาะ
หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นเลยเพราะวันนั้นแบบว่าเปิดขึ้นมาปุ๊บทุกคนคือตั้งมือถือขึ้นมาถ่ายแบบเต็มเลยเพราะว่าไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เชื่อว่าหลายๆคน ใช่ค่ะก็คือเป็นที่มาด้วยแหละเป็น story ของอาจารย์เต้ยที่ว่า
อืม
เหตุผลอะไรอาจารย์เต้ยถึงเริ่มที่จะลงทุนกับ Passive ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็
อืม ใช่
อาจารย์เต้ยไม่อยากให้ทุกคนต้องมานั่งรอให้ถึงจุดเหมือนอาจารย์เต้ยว่าแบบโหต้องรอให้มันเกิดวิกฤตหรือเกิดจุดเปลี่ยนของชีวิตก่อนนะเราสามารถเริ่มได้เลย
อืม อืม ใช่
และอย่างที่อาจารย์เต้ยบอกถ้าเราเริ่มยิ่งเราเริ่มแล้วลงมือทำ
อือฮึ
แบบถูกต้องนะ
อืม
บอกเลยความมั่งคั่งง่ายมากใช่ไหมคะ
ง่ายมากง่ายมากค่ะแล้วมันเป็น concept
อืม
ที่วางไว้ให้ง่ายแล้วอ่ะแล้วทุกคนไม่ต้องทำยากเหมือนเต้ยไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วเพราะว่า
ค่ะ อืม
ของเต้ยอ่ะเต้ยลองผิดลองถูกแต่วันนี้เต้ยทำได้ ในแบบที่เล่าให้ทุกคนฟังใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเพียงแค่เราอะ
ค่ะ
copy รูปแบบความสำเร็จไปเลยแล้วเต้ยก็ถ่ายทอดความสำเร็จหรือถ่ายทอดรูปแบบเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วซึ่งคุณก็แค่ทำตามแล้วมันง่ายแค่นั้นเลยหรือบางทีแบบคุณอาจจะคิดว่าทำไมมันง่ายแค่นี้มันง่ายจังเลยถ้าชอบยากๆก็ไปทำยากๆค่ะ
ค่ะ อืม <laughs> แบบของง่ายแล้วกัน
โอเค
ชอบแบบง่ายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้อง recap ให้ฟังนิดนึงก็คือบรรยากาศในงานเนี่ยมีครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่ะ ทำไมถึงต้องเริ่มลงทุนใช่ไหมแล้วเรื่องของการเทคนิคด้วยนะคะการคัดหุ้นการเลือกวิธีการลงทุนที่ถูกต้องทางเทคนิคนะคะแล้วก็ในเรื่องของจิตวิทยาการเทรด
ใช่ค่ะ ใช่ อืม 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 ใช่ อืม
แล้วก็มีการแบบควบคุมอารมณ์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเทรดทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น
ใช่
Active หรือ Passive
ใช่
นะคะนี่ก็คือ
เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองตั้งแต่วันนั้นเลยเนาะซึ่งวันนั้นก็จะมีเรื่องของการ
ใช่ ค่ะ
มันใน part ของ mindset นะใน part ของโค้ชโอปอก็จะทำให้พวกเราอ่ะเห็นภาพตัวเองชัดว่าเราอ่ะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จเป็นยังไงได้ใช้ชีวิตแบบไหน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะซึ่งวันนั้นคือหลายๆคนน้ำตาไหลเลยอ่ะ
ใช
คือไม่เคยแบบไปเจ่อตัวเองแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยถึงบอกว่าคลาสที่เป็นคลาสสดแบบเนี้ยมันถึงสำคัญมากๆซึ่งการที่เราจะได้ไปเจอคลาสสดแบบเนี้ยคือปกติแล้วมูลค่าแพงมาก
อืม ค่ะ
จริงไหมพี่แบม
โหจริงมาก
พี่แบมไปมาแล้วพี่แบมต้องจ่ายเงินไปด้วยจริงไหม
ใช่ บอกเลยว่าโอ้โหสุดๆใช่
แต่มันมีในวันนั้นอะ ซึ่งทุกคนไม่ต้องจ่ายเงินเลยคนที่ไปแล้วฟังอยู่ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าคุ้มค่าไหมคะกับคลาสแค่ part เดียวที่โค้ชโอปอพาทำเพราะว่าหลายๆคนอยู่ในงานวันนั้นนะเนาะก็คือน้ำตาไหลเลยเพราะว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญจริงๆถ้าจิตใต้สำนึกของเราอ่ะไม่เคยไปเห็นว่าพอไปถึงจุดนั้นมันเป็นยังไงอ่ะวันนี้มันอาจจะไม่ได้พาเขาเรียกอะไรไม่ได้ฉุดคิดแล้วก็ไม่ได้เห็นความสำคัญว่าต้องการมันจริงๆ
ใช่ อืม ถูกต้องอ่ะต้องบอกว่าอย่างของแวมอ่ะก็เคยไปต้องบอกว่า part ที่ของโค้ชโอปอทำให้อ่ะถ้าเราอยากจะทำแบบอย่างเงี้ยนะเสียเงินนะหลักพันหลักหมื่นนะทุกคนแต่อันนี้คือทุกคนแบบได้ร่วมทำไปด้วยกันแล้ว
อืม ใช่ อืม ใช่
อย่างที่จันเต้ยบอกเลยการเห็นภาพสำคัญมากบางทีเราคิดแล้วแหละว่าเราอยากสำเร็จอยากสำเร็จ
อืม อืม
แต่ถ้าแบบ จิตเราไม่ได้เห็นภาพชัดเจนจริงๆอ่ะจิตใต้สำนึกลึกๆจะไม่เชื่อว่าเราทำได้แต่ถ้าเราเห็นภาพปุ๊บโหข้างในแบบมาแล้ว
ใช่ อืม อืม ใช่
แล้วสุดท้ายมันจะร้ายให้ทุกอย่าง
อืม
ไปตามแผนเรานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห
ซึ่งหลายๆคนก็คือแบบบอกเลยว่าเนื้อเต้นมากเนื้อดีดแบบดีดมากเนื้อเต้นแบบว่าหัวใจเต้นแรงแล้วก็คือตัดสินใจจริงๆอ่ะซึ่งเห็น action หลายๆคนซึ่งวันเนี้ยคือแบบ
<laughs> จริง ค่ะ
คือหลายๆคนอ่ะถึงขั้นแบบจริงจังกับตัวเองมากๆเพราะว่าโมเดลที่เราวางกันเอาไว้ให้ทุกคนได้คิดได้ตระหนักอ่ะเห็นไหมเหมือนที่วอร์เรน
อืม
บัฟเฟตต์เขาบอกว่าถ้าวันเนี้ยเราอ่ะไม่ หาเส้นทางที่ทำให้เงินน่ะมันทำงานแทนเราอ่ะเราอ่ะแม่งจะทำงานไปจนตาย
อืม จริงอันนี้คือแบบ
แล้วเราอ่ะจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าคนที่ทำงานไปจนตาย
ค่ะ
ซึ่ง ไม่ต้องเป็นเราก็ได้ ตอนนี้เราเห็นชีวิตแบบนั้นเยอะมาก
อืม
ชีวิตของคนที่แบบเกษียณแล้วแต่ยังต้องทำงานอยู่
ต้องทำงานค่ะ
ใช่ไหมอายุ70แล้วแต่ยังต้องทำงานอยู่ ซึ่งเราอาจจะเจอคนที่อายุ70แต่ทำงานอยู่เพราะว่าเขารักที่จะทำงานนั้นนะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คนญี่ปุ่นอะเยอะแยะมากบางทีแบบเฮ้ย70 80ยังทำงานอยู่เลย แต่เงินในบัญชีมีเยอะมาก
อืม
แต่เขายังทำงานอยู่เพราะเขารู้สึกว่าแบบเขากินกินนอนอยู่เฉยๆคือมันไม่ได้
อืม อ่า
enjoy กับชีวิตเขาก็เลยทำใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะทำงานขอให้ทำเพราะว่าเรารักที่จะทำอยากทำ
ค่ะ อ่าแบบอยากทำอ่ะ ไม่อยากอยู่บ้านเฉย
เหมือนทุกคนเห็นได้ทำงานอ่ะจริงๆได้เกษียณตั้งแต่อายุ35แล้ว35คือเกษียณแล้ว
ๆอืม
นึกออกไหมคะหลังจากนั้นทุกคนก็จะยังเห็นว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์ได้ถึงยังทำงานอยู่ ได้เคยเล่าไปแล้วว่าทำไมถึงทำงานอยู่เพราะอะไรคะเพราะเรารักที่จะทำ
ใช่
สิ่งนี้เรารู้ว่าเรากำลังยกระดับชีวิตผู้คนอยู่
ถูกต้อง อืม
เรารักที่จะทำงานนี้เรารักที่จะยกระดับชีวิตผู้คนแล้วเรารู้ว่าเราคือคนที่ยกระดับชีวิตคนอ่ะเราจะหยุดทำเหรอ
อืม
คือเราก็เลยต้องทำแบบนี้ทุกวันและทำด้วยความสนุกด้วย
อืม อืมอันนี้แหละเรียกว่าทำด้วย
ค่ะ
passion ของจริงต้องบอกเลยว่าอาจารย์เต้ยทำงานไม่เหมือนคนเกษียณนะคะเหมือนคนที่แบบ
อืม อืม
คือแบบยิ่งกว่าร้อนเงินถ้าคนไม่รู้นะหมายถึงว่าเห็นตารางแบบการทำงานของอาจารย์เต้ยคือทำงานหนักมาก
อืม คิดว่าร้อนเงินนะเนี่ย
ใช่แต่จริงๆคือ enjoy มากนะคะทุกคน เพราะว่าแบบทำด้วย
อืม
passion จริงๆ
ใช่
อืม
ตารางงานคือแน่นมากนะคะ
แน่นจริง
ทุกวันนี้เป็นทาสมีเดียอยู่
ทุกคนตามงานกับอาจารย์เต้ยนะคะตอนนี้
นั่นแหละคือเล่าให้ฟังเนาะดังนั้นเนี่ยอย่างที่วอร์เรนบัฟเฟตบอกว่าถ้าเราอ่ะไม่เจอเส้นทางหรือไม่เจอวิธีการที่ทำให้เงินอ่ะมันทำงานแทนเราเราก็จะทำงานไปจนวันตาย
นั่นแหละ ค่ะ อุ้ย อันนี้จริงอันนี้จริงอ่ะเดี๋ยวขอพาดูบรรยากาศนิดนึงจ้านี่เรามีรูปด้วยนะคะ
โอ้
อันนี้คือรูปบรรยากาศในงานบอกเลยว่าโอ้โหคนเยอะมากนะคะแล้วก็เนี่ยทุกคนแบบน่ารักสดใสกัน
นี่ขนาดเราถ่ายตอนเลิกงาน ตอนซึ่งแบบมีคนแบบกลับไปตอนช่วงแบบ4-5
ใช่
โมงไปบ้างแล้วอันนี้เราถ่ายตอนเลิกงานสัก6
ส่วนหนึ่งแล้ว ตอนแบบ
โมง
เลิกเลยแบบ
เลิกแบบเลิกอ่ะ
คือเรากินเวลาไปหน่อยหนึ่งด้วยเนาะแต่ว่า
ใช่เรามันเลยเวลา
ใช่นะคะก็เนี่ยทุกคนแบบอุ่นหนาฝาคั่งมากๆนะคะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศเพิ่มเติมนี่อันนี้โอ้โหจำเกือบไม่ได
อืม หล่อมาก
้
ใครคะเนี่ย
นึกว่าโอปป้าที่ไหนนะคะเด้อนึกว่าเอ้ยนี่
เออ เฮ้ยมันมาว่ะมันมาจริง
ใช่ไหม นี่โคตาติของเรานะใคร
บอกแล้วเนี่ยเด็กสร้างเด็กปั้น
ใช่ไหมเออไปปั้นที่เกาหลีมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมาเป็นโอปป้าเลยนะคะ
เออ ปั้นที่ปากซอยเนี่ย
<laughs> ต้องบอกที่ปาร์คก่อนแม่
เออ อ๋อปั้นที่ปลั๊ก
โอ้ไปถึงปรากประเทศเช็กเหรอคะ
ปลั๊กซอยไงอะ
<laughs>
ร้านทำผมแต่งหน้าปลั๊กซอยดิ
โอ้ตลอดจริงหลอดจริงนะคะราศีมาแล้วนะคะ
เออ
นี่ก็ MC ของเราแล้วก็นี่นักเรียนนะคะเยอะมากนี่โอ้โหคนนี้ใครคะเนี่ย
อ่า อืม ข้างหลังก็ดูผอมนะ
ข้างหน้าก็ผอมค่ะแล้วดูผอมหมดนะคะนี่ข้างๆก็ผอมไหมก็ผอมนะคะ
<laughs> ผอม
นี่คือบรรยากาศนี่
เออ
นี่นะคะ
เออดีเออดี
ดูดีนะถ้าใครจำไม่ได้นี่โคตตินะคะ นี่โอ้โห ยพี่มิกกี้
เขามาทำอะไรคะเนี่ย
เขามาหา
มาเรียน
อ๋อมาเรียน
อ๋อเขามาดูผลงาน
นึกว่า เอารถมาส่งไม่ใช่
เออเขารถมาส่งเขาดูผลงานติดสติกเกอร์เขา
อ๋อ <laughs>
<laughs>
นี่นักเรียนหน้าห้องเรานี่นะคะบรรยากาศนี่อันนี้ก็เป็นอาจารย์ต้องนะคะหนึ่งใน
โอ้โห อ่า
speaker ของเราอันนี้ก็มาสอนเรื่องของเทคนิคในการคัดหุ้นในการดูจุดเข้าซื้อ
ใช่ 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 ใช
นะคะบอ่กเลยว่าจุกๆมีเขาเรียกว่าอะไรนะเรามี
อืม
questionnaire หลังจบใช่ไหมคะรีวิวมีคนบอกว่า
อืม
พัดโคตรต้องนะครับเวลาน้อยไปแล้วสไลด์แทบไม่ทันเลย <laughs> เรียกได้ว่าอัดแน่นมาให้อัดแน่นมาให้
เออคือไม่จริงๆอ่ะจริงจริงๆอ่ะเวลาพอเพราะว่าเขาวางแผนสไลด์เอาไว้อ่ะคือ60สไลด์ใช่ไหมแต่เขามีเวลา45นาทีแต่ละสไลด์อ่ะเขาจะต้องพูด20วิเท่านั้น
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ 20 วิ
<laughs>
<laughs> โต
ซึ่งก็เลยเวลาด้วยนะเขากินไปนะเขากินเวลานะบอกไว้ก่อน
เรียกได้ว่าอยากให้เต็มๆแหละเนาะนะคะโหสนุกสนานนี่
เออ อืม
อันนี้ก็เป็นโค้ชโอปอนะคะที่พาทุกคนเนี่ยเข้าสมาธินะนี่
ใช่ เอ้าเอ็งผ่านไปได้ไงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยต้อง
เอ้ยลืม
โอ้โห
อันนี้อะไรคะเนี่ยแม่
อันนี้คือ
เล่าให้ฟังหน่อย
นายวันวันไง
เอ้ยก็คือเป็นที่บอกว่าเป็นว่าทำไมต้องวันนี้ด้วย
นายวันวัน ใช่พอดีว่าตัวโมเดลรถอันเนี้ยมันเป็น limited edition ใช่ไหม
อืม
ซึ่งเหมือนกับเป็นตัวแทนของงานเนี้ยก็คืองานเนี้ยเป็นงานที่แบบเป็น limited เหมือนกัน
อ่า
ซึ่งมันจะมีแบบเนี้ยแค่ครั้งเดียว ซึ่งเคยบอกไปแล้วว่าถ้าใครที่ไม่ได้มาวันเนี้ยคุณอาจจะเสียใจภายหลังก็จริงแต่ก็อย่างที่บอกว่าแต่เราก็เป็นคนตัดสินใจแล้วว่าจะไปหรือไม่ไป
อืมอืม
ใช่ไหมดังนั้นอย่างงานนี้คือ limited มากๆซึ่งการที่เราจะได้เจองานแบบเนี้ยเห็นบรรยากาศแบบเนี้ยมีชุดความรู้แบบเนี้ยได้อัดแน่นอัดเต็มแบบเนี้ยก็มีเฉพาะคนที่ลงทะเบียนเข้างานนี้เท่านั้น
โอ้ยากมากนะ อืม exclusive มากๆเพราะว่า
เออ มากๆที่สุดเลย
เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เนาะการรวมตัวของแบบหลายๆแบบ
เป็นปรากฏการณ์ มันไม่ใช่แค่ onsite ไง
สถาบันด้วยค่ะ
มันคือใน e-learning อีกหลายอย่างมากๆเลยที่มัน่อัดแน่นมากๆก็เลยให้รถคันนี้เป็นตัวแทนนะเป็นตัวแทนของงานนี้
อืม ใช ค่ะ
นะคะก็คือ Where Your Money Work คือเงินของคุณอะทำงานที่ไหนซึ่งตามชื่องานคือ
โห อืม
Wealth 2025 ใช่ไหมมันเหมือนกับว่าความมั่งคั่งในปี
อืม
2025 ของคุณอะเงินของคุณอะทำงานที่ไหน
ค่ะ
อืม
ให้เงินทำงานซะวางให้ถูกที่นะอย่างนี้เนาะโอเค
ใช่ ใช่ อืม
นี่หน้าตานักเรียนได้ไหมเมื่อกี้เห็นมีพี่จูเน่อยู่ด้วยแสดงตัวนะคะ มีเดียเขาคัดมาจากเป็นพันรูปนี่มันเลือกคนนี้เนี่ย
เออ
เซล
พันรูปเองเหรอ
ไม่รู้ <laughs> น่าจะเยอะกว่านั้นแน่
<laughs> เออ
อาจารย์ซิ่งของเรานะคะนี่ MC นะคะนี่อันนี้เป็น
อ่า
session ที่หลายๆคนชอบคือ่
ใช
ที่บอกว่าถ้าเราไปคลาสที่อื่นเนี่ยต้องเสียเงินนะ
ใช่
ที่เขาทำการแบบเขาเรียกว่าอะไรให้เราเข้าถึงอารมณ์ของตัวเองเปลี่ยนอารมณ์ของตัวเองนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ เปลี่ยนอารมณ์ขจัดความกลัวความกลัวที่แบบยิ่งใครเป็นเทรดเดอร์ที่มีความกลัวที่มันฝังลึกอยู่ในใจ
ใช่ อืม อืม
มีความรู้สึกที่แบบเปิดกราฟมาบางทีก็แบบกลัวที่จะกดเทรดอะ
ใช่ใช่
คือถูกเคลียร์หายภายใน session นี้
ใช่
ภายในครึ่งชั่วโมง
แบบมหัศจรรย์มาก
ใช่
บางคนแบบติดเรื่องเงินกลัวแต่พอเนี่ยทำอันนี้เสร็จตื่นมาแบบเป็นคนละคนเลย
ใช่
นะคะ โอ้โห
อืม
เยี่ยมมากหลายๆคนชอบ part นี้เหมือนกัน
ชอบไหมคะหลายๆคนที่ดูอยู่เห็นเป็นรายชื่อคนที่ไปงานด้วยชอบไหมใครชอบพิมพ์ชอบมาหน่อยค่ะ
อ่ะอันนี้หมดแล้ว
อืม
นะคะก็ประมาณนี้เลยบอกว่าโอ้โหบรรยากาศแล้วก็ เรียกได้ว่าเอามาฝากแล้วกันสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ไป
ใช่ใช่
อ่ะทีนี้นะคะก็หลังจากที่หลายๆคนเนี่ยได้เห็นและคร่าวๆและคีย์สำคัญนะคะที่อาจารย์เต้ยฝากไว้คืออยากให้ทุกคนเริ่มและไม่ใช่เริ่มธรรมดาด้วยต้องเริ่มแบบถูกวิธี
ใช่ค่ะ
อ่ะฉะนั้นอยากให้อาจารย์เต้ยฝากนิดนึงแล้วกันว่า mindset ของคนที่ต้องการจะมั่งคั่งถ้าเราจะเริ่มอย่างถูกวิธีเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้าง
ถ้าจะเริ่มไม่ถูกวิธีต้องมีความเชื่อก่อนว่าเราสามารถที่จะมั่งคั่งได้มีความเชื่อก่อนว่าเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้แล้วก็เชื่อว่าเราเป็นคนรวยรุ่นแรกของตระกูลได้ อันนี้คือสำคัญมากถ้าจะเริ่มนะเราต้องเชื่อก่อนพอเรามีความเชื่อเหมือนเราปักหมุดไว้ว่าเฮ้ยฉันจะเดินทางไปที่ประเทศนี้ไปที่สมมติว่าจะไปอเมริกาเรามีความเชื่อว่าเฮ้ยฉันสามารถไปอเมริกาได้ ทันไหมมีความเชื่อถ้าเกิดว่าเราบอกโอ้จะไปอเมริกาแล้วเราบอกโหมันยากโหมันต้องใช้เงินเยอะมันนู่นนี่นั่นสารพัดอ่ะ
ค่ะ
เป็นไงคะเราจะมีความเชื่อไหมเราไม่มีหรอกความเชื่อเราจะมีแต่ข้ออ้าง
ใช่ใช่
เข้าใจใช่ปะดังนั้นเนี่ยเราเชื่อก่อนว่าเฮ้ยฉันสามารถที่จะไปอเมริกาได้นะพอมีความเชื่อเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นคืออะไรคะเราจะมาดูว่าแล้ววิธีการที่จะไปได้อะทำยังไง แน่นอนว่าคุณต้องไปถามคนที่แม่งเคยไปจริงปะ
อ่ะใช่
ถูกต้องไหม
ถูก
ถ้าไม่ถามคนที่เคยไปคุณก็อาจจะต้องไปหาข้อมูลซึ่งข้อมูลมีจากอะไรมีจากคนที่เคยไปอาจจะพิมพ์ไว้ให้เราได้อ่านใช่ไหมคะหรือไปถามคนที่รู้
มาเล่าให้ฟัง
ให้เขาเล่าให้ฟังถามคนที่รู้มาบอกเช่นเดียวกันนะคะความมั่งคั่ง ถ้าเราต้องการที่จะมั่งคั่งอันดับแรกเราเชื่อก่อน อันดับสองถามคนที่มั่งคั่งแล้วถามคนที่ทำได้แล้วถามคนที่เคยไปแล้ว ถ้าจะเริ่มให้ถูก ทันไหมคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเราถามเสร็จแล้วเขาบอกแล้วอะ แล้วเราอะตัดสินใจไหมที่จะตีตั๋วแล้วเดินทางถ้าเราตัดสินใจที่จะตีตั๋วแล้วก็เดินทางเราจะต้องทำอะไรเหรอคะ แน่นอนเราต้องเรียนรู้อะไรเราจะต้องรู้อะไรบ้างใช่ไหมคะเขาบอกว่า step ทำแบบนี้นะ roadmap คือการเดินทางเนี่ยจะต้องทำแบบนี้นะ1 2 3 4 5เราทำตามนั้นหรือเปล่า แค่นั้นเลยค่ะ ซึ่งจริงๆการเริ่มไม่ได้ยาก ที่ยากคือเราเองที่ไม่ตัดสินใจเริ่มค่ะ
โอ้โห ต้องแบบว่าวันนี้เรียกได้ว่าเป็นคีย์ที่หลายๆคนน่าจะแบบตื่นเลยบางคนเนี่ยตื่นรู้เลยนะคะที่แบบ ใช่เราแบบ หลายทีแล้วจะเริ่มเนาะ แบบแต่ไม่ได้ทำสักทีจนเวลาผ่านพ้นไปสุดท้ายคีย์
ผ่านมาแล้วเป็นปี2ปีแล้วก็ผ่านไปอีกปีแล้วก็นี่กำลังจะผ่านไปอีกปี
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
ก็ถึงเวลาแล้วแหละที่ทุกคนจะเริ่มและลงมือทำอย่างจริงจัง
ใช่
นะคะแล้วก็อย่าลืมถามผู้รู้นะคะคนที่ถามคนที่เขาไปถึงจุดนั้นแล้ว
คนที่ทำได้แล้วคนที่เคยไปแล้ว
ใช่นะคะ
ได้
ทีนี้อยากจะให้เต้ยฝากสุดท้ายแล้วงาน ถัดไปที่หลายๆคนอยากจะมาเจอกันนะคะบางคนบอกว่าแบบอยากเจออีกอยากได้บรรยากาศแบบนี้อีกอ่ะ
ค่ะ
แน่นอนว่าเราจะเจอได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะงานถัดไปที่เราจะเจอกันถ้าเป็นแบบการที่มาเจอกันเป็นงาน onsite แบบนี้เลยนะคะก็คือวันที่
อืม ค่ะ
21 ธันวาคมค่ะ
อืม
ก็จะเป็นงานกาล่านะเป็นงานกาล่าประจำปีของเรานะคะแล้วก็ปีนี้นะคะก็จะเป็นปีที่ พิเศษมากๆนะคะเนื่องจากว่าทุกๆปีอ่ะงานกาล่าของเราอ่ะจะไม่ได้มีเรื่องของการเรียนรู้หรือไม่ได้มีเรื่องที่
อืม
ปักหมุดสิ่งสำคัญให้กับทุกคนแต่จะเป็นการที่แบบเฮ้ยเรา celebrate
ค่ะ
ประสบความสำเร็จยังไงใครเติบโตยังไงบ้างใช่ไหมคะเป็นพื้นที่ในส่วนนั้นซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่เราเชิญคุณขุนเขามานะ
อืม นี่
เราเชิญคุณขุนเขามาเพื่ออะไร
ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้ทุกคนน่ะ ได้เจอประตูแห่งความสำเร็จ
อืม
พร้อมกับกุญแจที่สำคัญที่จะทำให้เราอ่ะไขประตูนั้นเปิดประตูนั้นและทำให้เราอ่ะเจอความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน
อืม
นั่นก็คือ Infinite Wealth ซึ่งปีนี้เราเดินธีมปี 2024 เป็นธีมของ
ทั้งปี
Infinite Wealth ทั้งปี
ค่ะ
นะซึ่ง Infinite Wealth ทั้งปีแล้วความรู้ทั้งปีอ่ะที่เป็น Infinite Wealth อ่ะคือวางเอาไว้แล้วก็มันมากพอที่ทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่ประสบความสำเร็จหมายความว่าเราอ่ะไม่ได้เก็บเกี่ยวอะไรมาเลย
อืม
แต่อย่างน้อยถ้าเราไม่ได้เก็บเกี่ยวอะไรมาเลยตลอดทั้งปีงานนี้งานเดียว เพียงแค่คุณเห็นประตูนั้นและได้กุญแจสำคัญไป
อืม
ก็จะเป็นประตูที่จะเปิดประตูไปสู่ Active to Passive
อืม
Wealth 2025 ของคุณค่ะ
โอ้โห ต้องบอกเลยว่า คือทุกปีอย่างที่จันเต้ยบอกนะกาล่าก็อาจจะเน้นเรื่องของการปาร์ตี้ฉลองอย่างเดียว แต่รอบนี้ก็คือได้พี่ขุนเขามาที่แบบแน่นอนว่าคนคนนี้นี่คือเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งอยู่แล้วเนาะในเรื่อง
ใช่ ใช่ค่ะ ในการไขกุญแจความสำเร็จด้วย
ถูกต้องหลายๆหลายๆครั้งเนี่ยที่แบบฟังพี่ขุนเขานี่แบบเหมือนแบบตื่นทุกครั้งเลย
อืม
แล้วก็คนที่ได้มาฟังสดๆเนี่ยน่าจะได้รับพลังงานที่ดีมากๆนะคะ
อืม ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนแล้วกันที่ต้องการประสบความสำเร็จต้องการมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะคะงานนี้ห้ามพลาดแล้วก็มีปาร์ตี้ด้วยนี่แอดมินก็บอกแล้วว่าเปิดให้จองบัตรแล้วนะคะ
อืม อืม
ตอนนี้ลองสอบถามแอดมินดูเพราะว่าจริงๆเรามี
ค่ะบัตรตอนนี้ก็คือมี2ราคา 2,900 แล้วก็ 3,900 ค่ะ
มันต่างกันยังไงคะแม่
ซึ่ง 2,900 จะเป็นอาจจะมีแค่88ที่นั่งเท่านั้น
อืม
3,900 ก็จะมีจำนวนจำกัดเหมือนกันแต่ว่า 2,900 อ่ะเพียงแค่88ที่นั่งแล้วก็ได้รับหนังสือ
โอ
ของคุณเขา
้ ก็คือพิเศษสำหรับคนที่แบบเข้ามาก่อนเป็น
ซื้อ
Early Bird
ใช่ใช่ส่วน 3,900 ก็จะเป็นหนังสือ Rise and Shine
ว้า
ใช่ของเต้ยเองเป็นหนังสือเล่มใหม่
ว อุ้ยหนังสือใหม่ก็คือทุกคนที่ซื้อบัตรก็คือได้หนังสือไปด้วย
ใช่ค่ะ จะเป็นคนกรุ๊ปแรกเลยที่จะได้หนังสือเล่มนี้
ว้าว
ใช่หนังสือเล่มใหม่
มี sample มาอวดไหมหรือยัง
มีน่าจะเป็นรูปไม่รู้ว่าน้องทำรูปไปหรือเปล่าค่ะถ้าไม่มีก็
โอเค
แต่ทุกคนน่าจะเคยเห็นบ้างแล้วแหละ
โอเคค่ะโหรอดูเลยพี่เต้บอกตื่นเต้นแล้วก็ใครไปก็เจอกันแล้วซึ่ง
อืม ใช่
วันนั้นนักเรียนในงานเวลก็บอกเลยว่าเจอกันกาล่าเต็มเลย
ใช่
นะคะ
คือจริงๆแล้วธีมงานนี้เหมือนงานคืนสู่เหย้าเหมือนกันนะ
เออจริง
เพราะว่าจะเริ่มมีโต๊ะของกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้นะซึ่งงานนี้เนี่ยก็คือเราจะมีแบบทางบ้านของ TW Academy ด้วยก็คือของอาจารย์ต้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทางบ้านของโค้ชโอปอด้วย
โคโรปอด้วย
ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นคือจริงๆอ่ะมันเป็น community ของเทรดเดอร์นะคะเป็นการรวม่ตัวเทรดเดอร์ซึ่งจริงๆอ่ะพวกเราที่ฟังอยู่อ่ะทุกคนสามารถเข้างานนี้ได้
ใช่ ใช
ทุกคนเลยนะคะไม่ใช่ว่าคุณแบบไม่ใช่นักเรียนใน Academy แล้วเข้าไม่ได้นะเพียงแค่คุณซื้อตั๋วได้คุณก็มานั่งในงานได้ค่ะ
อืม อืมอันนี้ก็คือเปิดสำหรับทุกคนเลย
เนาะ open ถูกต้องค่ะเปิดสำหรับทุกคนเลยค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่า
เรียนเชิญทุกคนเลยอยากให้ทุกคนได้เจอบรรยากาศ
อืม
ในงานนี้แล้วก็มันสนุกจริงๆ
อ่ะฝากไว้เลยนะคะต้องบอกว่าเทรดเดอร์เนี่ย
ใช่
community สำคัญมากเพราะว่า
ใช่ จัดที่ Impact ที่เดิม
ที่ Impact นะคะ
ห้องเดิมที่เดิม
ห้องเดิมด้วย <laughs> โอเค
ห้องเดิมด้วยอ่ะ ห้องนี้นี่แหละห้องที่เราจัดงานเมื่อวันเสาร์นี่แหละ
ห้องเวลเนี่ยแหละใช่ไหมคะ
ใช่เราจองเขายาวถึงปีหน้าเลย
เอ้ย
<laughs>
ข้ามปีกันเลยนะคะ
เออ
เจอกันเลยนะคะมาเจอคอมมารับพลังงานดีๆมาเจอ community ดีๆแล้วก็นี่รับความรู้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ พี่อุรัตน์บอกว้าวนะใครไปก็เจอกัน วันนี้ก็โหเรียกได้ว่าเต็มอิ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สรุปเนื้อหาคีย์สำคัญนะคะเล่าบรรยากาศแล้วก็ได้วางแผนเทรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็
อ๋อจะบอกว่า
ค่ะ
ถ้าใครอยากจะให้ของขวัญวันเกิดเพื่อนอ่ะ
อืม อุ้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ
คุณสามารถซื้อบัตรกาล่าเนี้ยให้เป็นของขวัญวันเกิดเพื่อนได้นะ เพราะคุณกำลังให้ชีวิตที่ดีให้ชีวิตใหม่กับเพื่อนและคุณกำลังให้กุญแจสำคัญของชีวิตให้กับเพื่อนของคุณด้วยนี่คือคุณสามารถปักหมุดเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อแบบ
อืม อืม อุ้ยอันนี้เป็นไอเดีย
น้ำหอมซื้ออะไรก็ไม่รู้ที่ไม่เกิดประโยชน์
ที่แบบไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะอืม
ใช่แต่งานเนี้ยคือไปถึงแค่ในวันงานอ่ะคุณให้ความสุขกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วเพราะเพื่อนจะเจอตัวตนของตัวเองเพื่อนจะเจอความสุขที่แท้จริงที่บางคนไม่วิ่งตามหาแต่ไปเจอในงานนั้นเพื่อนจะเจอว่าทำยังไงปีหน้าฉันถึงมั่งคั่งเพื่อนจะเจอทุกอย่างเลยในงานนั้น
อืมอืม ค่ะ อ่า ว้า
อันนี้คุณสามารถให้เป็น
วเป็นไอเดียที่ดีมาก
ของขวัญให้กับเพื่อนได้นะ
เป็นไอเดียที่ดีมาก
ไม่อันนี้ที่เล่าเพราะว่ามีคนซื้อให้เพื่อนเพื่อเป็นของขวัญให้กับเพื่อนก็เลยบอกเอ้ยดีจังเลยน่ารักมาก
อุ้ยน่ารักน่ารักมาก
ใช่ใช่นั่นแหละค่ะก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนว่าสามารถที่จะซื้อเป็นของขวัญให้กับเพื่อนได้ถ้าเราอยากจะให้สิ่งดีๆกับเพื่อนนี่คือชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่เราจะมอบให้กับเพื่อนได้แล้วเพื่อนจะแบบโห
อ่า
คือเห็นเลยว่าเราแม่งโคตรแบบ
รักเขาเนาะ
โคตรรักเขาเลยใช่
อืม โหดีมากเลยทุกคนอ่ะก็เป็นช่วงที่กำลังปลายปีด้วยบางคนอาจจะหาของขวัญแล้วแบบบางคนแบบซื้อเป็นแบบกระเช้าเช้าแบบอาจจะไม่ได้ใช้จริงหรือต้องเอาไปแจกคนเนาะ
อืม ใช่ ใช่ อันนี้2,900กับ3,900แลกกับอะไร
อันนี้เต็มเต็ม
แลกกับชีวิต
ชีวิตใหม่นะ
ใช่
ก็คืออ่ะงั้นฝากไว้แล้วกันนะคะวันนี้ก็ขอบคุณจันเต้ยมากนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เต็มอิ่มมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามนะคะเดี๋ยวมาเจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะคะวันจันทร์นะคะบ่าย 2เช่นเคยวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะก็เจอกันใหม่นะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ